ว่ารอบข้างบนน่าจะไม่ถูกกัน วงจรคนละอย่าง
เนี่ยยังใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับใช้ไม่ได้ครับผมต่อกันตรงนู้นก็ไม่รู้มันใช่ไม่ใช่ผมก็ลองต่อดู
ก็ลองดูยัง
แม่เหล็กมัน
โอ้มันจับไม่ใช่มันจับแม่เหล็กด้วยหรอ
ครับแม่เหล็กมีครับ
มีไหม
มีครับ
อ๋อนี่ไงแม่เหล็ก
แต่มันทำงานอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าฝั่งนู้นมันไม่ขึ้นครับ
อันนี้เจาะฝังไปบ่ครับ
อืม
เอากาวตาช้างไปครับ
ไอ้เหี้ย
ผมเอาเชื่อมผมเชื่อมแล้วแต่คราวนี้มันไม่ดูด
อยู่เลย นะ
ครับผมก็เลยแงะออกก็เลยเอากาวติดก็
<laughs> อยู่เนาะ
ได้ ครับ
แต่ฝั่งนู้นไม่ขึ้น
ครับฝั่งนี้มันใช้ได้ครับ
อืม
ไฟมันจ่ายไปนู่น ครับไปดูน้องไหม
อ่ะตกลงได้เทเลอร์เสียตินแล้วนะครับ เสียตินเทเลอร์มาวันไหนครับ
วันสองวันแหละ
ไม่รู้
วันสองวันนะครับ
วันสองวันประมาณ
วันสองวันก็บวกกันก็3 วันครับ
ใส่หางเลยเด้เนาะ
วันสองวันแกใส่หางอยู่ครับ ได้เทเลอร์จากเสียตินนะครับให้เช่า โอ้น้อง จะได้ ขึ้นรถดังแล้วครับ เจ้าคุณปู่ของเสียตินนะครับ จะได้ขึ้นรถช่องดังแล้ว <laughs> ใส่ยัน
ขึ้นรถดาราแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นง่ายๆเลย
เป็นดาราแล้วนี่
ไม่ใช่ได้ขึ้นง่ายๆด้วย
ใช่ได้ขึ้นง่ายๆนะนี่เสียใจดีครับเสียติน ที่บอกว่าน้อง
ใส่ฟานเนี่ยระวุ่นระเวียกเนี่ยเนาะ
รถว่างก็เลยสงสารน้องนะครับ เอามาให้น้องเช่านะครับ
ทำปุ๊บนี้นะสมบูรณ์
เดี๋ยวผมทำคลิปติงตองแล้วผม ทำคลิปแบบสาระบ้างครับ
โอ้ระยะนี่เปรย์ให้นี่
สอเจริญพัฒนา
เปรย์ให้นี่
ฮะอะไรอีก
อ๋อ
เอาแก้ไขเลยพรุ่งนี้
ครับเพิ่งแต่ใส่น่าจะไม่อยู่ เพิ่งแต่ใส่นี่ เมื่อกลางวันเพิ่งจะเห็นอันนี้ <laughs> อันนี้ขาดพอดีเลยได้เห็นอันนี้
<laughs> ไหนขาดกันวัน
นี่ครับเพิ่งแต่เชื่อม
อ๋อ
มันขาด เพิ่งแต่เชื่อมดีเห็นมันก็ได้เชื่อม ตอนเช้า
ว่างเช็ครอเลยตรงไหนร้าวตรงไหนอะไร มีเหล็กอยู่ไหมเลดอะ
เลด
ทำบังโคลนอะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าไอ้แท่นม้วนผมทำอันม้วนผมเอา
แจ๋วเลย
เพลามา ใช้หมดแล้วก็เลยไม่มีอะไรม้วน
อ๋อ
ครับ
ไม่มีอะไรดัดใช่ไหม
ครับ
เอามาประกอบรถหมดแล้วเลยไม่มีอุปกรณ์ที่จะดัด
มันแรกมัน ครับผม
<laughs> น้องไม่มีเครื่องมือนะน้องทำเขาเรียกอะไรนะ handmade
handmade
<laughs> แน่นอนครับ
ไปเสีย
ครับ
ผมก็กลับแล้ว
ครับผม
ผมจะไปทางนี้ไปให้เขามาย้ายรถให้
ไปทางไหน อ่า
เอาเทรลเลอร์มาย้ายรถไอ้ นาย
ครับผม
สี่เหลี่ยม
เดินทางปลอดภัยครับ
ไปทางนี้เลยนะเนาะ ใช่ไหม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแสดงโทน
ไปบ้านอะไรเนาะ
สี่เหลี่ยมแสดงโทนอะ
เออ ครับครับ
ไปทางนี้แหละไปทาง
ใช่
สวายจิกนะ
ใช่ใช่ครับแหล่งโทนตกให้ไส้จิก อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
<laughs> นี่ช่องดังเขามาเยี่ยมแม่
คนดังมาเยี่ยม
ครับคนดังเดี๋ยวเขาเอารถมาให้ใช้อีก แม่สวัสดีครับ <laughs>
ผมเห็นโปรเจริญอ่ะ ฝังมอเตอร์นี่ต้องตูนเลย
ฟัง
เนาะ
แล้วก็
แนวดิ
ตัวดาวเขายกขึ้นยกลงได้
เหมือนคูต้านะ
ดาวยกขึ้นยกลงได้ใช่
เหมือนคูต้านะ
สุดยอดเลยอ่ะ ระบบ
จัดเลย
ปั่นหน้าก็มันจะมีลูกเล่นด้วยนะตัวสายพานปั่นหน้า
ดีไหมมอเตอร์ใส่ทิ่มตรงนี้เลยดีเนาะ
กดมาเลยค่ะ
เพราะว่ามันดีดิ
ทำแบบเฟืองสวมละมั้งเนาะ
จำปา
ฮะ
ไม่น่าจะเป็นจำปาเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้ต่อโซ่อย่างนี้นะมอเตอร์แบบนี้แหละ
ไม่ได้ต่อ
มอเตอร์แบบนี้
ฝังไปเลย
สวมเข้าไปเลย
เออ
หมุนไปนั่นเลย
มีแล้วทำเนียนเอากันบ้านออกมาดู
แตกต่างเลยแหละไม่เหมือนใคร
อืม
ถึงรถสายันจะเก่าแต่ว่าไม่ธรรมดาเด้อนี่ นี่เห็นไหม
ระบบใหม่แล้ว
ปั่นนี่เลยเห็นไหมไม่ต้องปั่นตูดนี่
นี่
เหมือนโปรเจริญตัวใหม่เลย <laughs> ปั่นนี่เลย เขารีบอ่ะ แน่นอน อันนี้เพลงเองบ่
ครับแปลงเอง
ฮะ
แปลงเองครับ
โอ้
น้องไม่ธรรมดานะครับ เครื่องมือเนี่ยขนาดเครื่องมือไม่ถึงนะเนี่ย
รู้ได้ยังไงว่าต้องฝากมาอยู่ตรงไหนตรงไหน
น้องเหล็กก็น้องก็เอาเศษเหล็กมาใช้บ้างไม่ใช่เหล็กใหม่นะเสีย
อืม
เหมือนนี่น้องก็เอาเศษเหล็กมาใช้
อืม
ก็ แต่ก็ดีนะเกี่ยวข้อง ประหยัดต้นทุน ของใกล้มือเนาะ
อ๋อนี่แต่ก่อนไม่มีด้วยนะนี่
ครับเพิ่งจะทำ
ไม่มี ดามกลัวตัวนั้นหัก
ยันมานี่
โอ้ยวันนั้นก็เกี่ยวดีแล้วจวดจวดเลย โอ้ได้สาย control ใหม่ด้วยนี่โอ้ดันเอาดันเอาเลย <laughs> ขนาดสูงด้วย
วิ่งตามไม่ทันเลย
<laughs> วันนั้นได้ไม่กี่คลิปเลยต้องไปส่งลูกไง
กินกล้วยไหมคะ
กินค่ะโอ้อุ๋งอิงขอบคุณมากค่ะโอ้นี่น้องอุ๋งอิงนะครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
เรียกอะ
ครับสวัสดีครับครับผมเอากล้วยไปกินด้วยครับ
เดี๋ยวกลับแล้วสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวกินตรงนี้เลย
เอาหวีเลยหวีเลยครับหวีเลย
นะ
อันเดียวพอ
อันเดียวพอ กล้วยอะไรเนี่ยกล้วยหอมบ่
เอาฝากก่อนครับเสียมงคล
อ๋อ
กินทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ครับเสียขอบคุณมากครับ
อ๋อ ก่อนเด้อ ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยววันไหนเอาปูมาเดี๋ยวไปรับที่บ้านกรวดยี่
เดี๋ยว
ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปหรอ
โอ้ไปวะ
เสียมงคลนี่สุดยอดจริงๆเขาบอกว่ามอไซค์เขาไปไหนเขาคล่อง
โอ้ไปทั่วอาณาจักรแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ย
วิ่งซอยแคบๆวิ่งซอยแคบๆเขาก็ไปได้
ใช่
วิ่งตามคันนาเขายังไปได้เลย
อันนี้เสียนี่ อ๋ออยู่ที่
นี่คันนี้
โอเค
เสียมงคล
ติดเลย
ตุตุลองดูสันตุตุ เอาไปเลย
ผมตามหาพ่อตา ทำพ่อตามเพื่อน
โอ้ยดูรถเขาหลายปีแล้วยังใหม่เลยรถเราเก่าหมดแล้ว
โอ้ยรถ ไม่ค่อยได้ขับเนาะ นี่ไม่ค่อยได้ขับ
อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับ
โลเล่นตลอด ครับผม ไปแล้ว
ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม